สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่องหวยเด็ดไปนะครับทุกท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับสูตรก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปนะแต่ในงวดที่แล้วก็ท่านไหนที่ซื้อสูตรนี้นะครับก็ถูกก็โชคดีกันไปทั้งบนทั้งล่างเลยนะแต่สูตรนี้ก็ ตัวเด่นก็เข้าบ่อยนะในหลัก10หลักหน่วยเนี่ยมักจะมาในตัวเด่นนะครับก็มา16เนาะมา6มา7เลยนะครับเนาะสูตรนี้ก็งวดที่แล้วเข้า3ตัวเนาะ รอบนี้นั่นแหละนะครับก็เหมือนครั้งก่อนนั่นแหละนะครับเนาะแต่มันก็ยังมาในเลขเด่นอยู่6ก็มี7ก็มานะครับรอบก่อนหลังจากที่เข้า3ตัวนะครับ9ก็มี0ก็มานะครับเนาะแต่ล่าสุดถัดมานี่ตัดเข้าล่างนะครับ ตัดเข้าล่างก็มีในตัวเด่นด้วยนะครับไปในบนด้วยนะครับล่าสุดก็ สูตรนี้สูตร7มารอดูด้วยกันนะครับเนาะอ่ะอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะใครชอบนำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้ใครไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับก็เข้าไปในสูตร2เนาะสูตร2ก็ตัดเข้าบนเข้าล่างเลยนะครับเนาะ สูตรนี้ก็ สูตรนี้ สูตรนี้หลักร้อยเนาะหลักร้อยมักจะมาในตัวเด่นก็มาใน6นะครับส่วนสูตรนี้หลัก10หลักหน่วย ก็มา1สูตรนี้หลักร้อยหลักร้อยกับหลักหน่วย มักจะมาในเลขเด่น ในชุดตรงนี้2กับ7ก็มา7นะ สูตรนี้หลักร้อยก็มาเนาะ สูตร7เนี่ย ก็มาเหมือนกันนี่ครับอ่ะมาดูในล่าสุดในแต่ละสูตรเริ่มต้นเลยนะฮะจากในที่ งวดที่แล้วนะออกไปที่11617นะครับ อ่ะสำหรับในที่ในสูตร2นะครับสูตร2มาแล้วนะครับคำนวณออกมาแล้วเนาะนะครับสถิติก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับรอบที่แล้วนี่ นะครับก็มา1 16 17เนาะก็ถ้าไปตัดก็เข้าบนเข้าล่างเลยนะครับก็สูตรนี้ ในตำแหน่งงวดนี้ไม่มีเลขเด่นสักตัว นี้ก็ยังมา1อยู่เนาะ ในตำแหน่งในหลัก10ก็ถือว่าตัวเด่นก็เข้ามา หลายงวดแล้วเนาะล่าสุด6กับ7นี่แหละเน้น6กับ7นะครับเนาะสูตรนี้นะฮะ ก็นะครับ6 7แล้วก็8เนาะ6 7 8นี่เพราะว่ามันก็มีแค่3ตัวนะ6 7 8ในงวดนี้เน้นๆไว้แล้วกันนะครับถ้าจับ3ตัวในสูตรที่2นะครับก็จะได้ 3ตัวเนาะก็จะได้นะครับในที่ใน7 7 6ต้อง7 6 8สิ7ไม่เป็นออก7 6 7ดิ7 6 7 7 7 8ก็หลักร้อยเป็น8เนาะ8 6 8 8 7 8นะครับสลับในสูตรแรกสูตรที่2นะครับต่อไปนะฮะก็สูตรที่2แล้วก็ต้องเป็นในสูตรที่3นะครับสูตรที่3งวดที่แล้วก็นะครับมาดูในสูตรที่3สูตรที่3เนี่ย หลัก10หลักหน่วยเนาะมาในตัวเด่นก็บ่อยอยู่เหมือนกันรอบที่แล้วนะครับ1 2 0นะก็มาในที่ใน1ก็มาในเลขเด่น1นะครับรอบก่อนก็เป็น7อันนี้เป็น0อันนี้ก็มาในหน่วยเนี่ย ก็เริ่มตั้งแต่ในงวดแรกมันก็ จะมาในหลัก10หรือหลักหน่วยล่าสุด1 2 7นะครับ1 2 7ก็เมื่อกี้เห็น7ก็แสดงว่าวันนี้จะ7จะมาอีกหรือเปล่าเนาะในสูตรนี้ก็มี7หรือจะ1 2เนี่ยมาจับกันกับเป็น1 7 2 7 1 8 2 8 1 6 2 6หรือเปล่า นะถ้าจับ3ตัวนะครับของในสูตรนี้นะในสูตร3นะครับก็จะได้นะครับในที่ใน6 6 1 7 6 6 1 7นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน6 6 2 7เนาะหลักหน่วยตัวเดียวเนาะ7 1 7นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน7 7 2 7เนาะ หลัก10เป็น1กับ2หลักหน่วยเป็น7ตัวเดียวหลักร้อยเป็น6กับ7โอเคเนี่ยตรงตามนี้นะฮะ สูตร3สูตร3แล้วต่อไปก็เป็นสูตรที่5นะครับ สูตรที่4หายไปไหนสูตรที่4ไม่รู้ผมไม่ได้ทำนะครับเนาะสูตรที่4สูตรที่4ข้ามไปสูตร5เลยนะครับ2 2 3 5สูตรที่5นะครับสูตรที่5ใน สูตรที่5หลักร้อยเนาะเนี่ยสูตรนี้หลักร้อยมักจะมาเป็นเลขเด่นงวดก่อน 4 1แต่หลังๆนี่มันก็วนเวียนไปได้ทุกหลักเนาะสูตรนี้นะครับก็ล่าสุดได้ในชุดนี้นะครับ จับคู่นะครับสูตรที่5ก็จะเป็นในที่ใน2 2 5 2 2 6 2นะครับ6 5 2แล้วก็6 6 2นะครับ หลักร้อย6กับ2นะครับหลัก10 5กับ6หลักหน่วย2ตัวเดียวนะครับสลับในสูตร5เนาะ ก็มาแล้ว3สูตรนะครับ ต่อไปนะครับในสูตรที่6นะครับ สูตร6 สูตร6รอบล่าสุดเนี่ยนะครับ งวดที่แล้ว เนี่ย หลักร้อยกับหลักหน่วยเนาะนะครับสูตรนี้หลักร้อยกับหลักหน่วยมา1ตัวนะฮะก็มาในที่ใน7นะครับล่าสุด และสูตรที่6นะครับ มันมักจะมาในเด่นในฝั่งเนี้ยในสูตรที่6เนี่ย2 2 1เนี่ยมันมักจะมาประมาณแบบเนี้ยนะครับ ก็วันนี้เน้น1 2เนาะนะครับ1 2ถ้าจับ3ตัวนะครับในสูตรนี้ก็จะได้นะครับในที่2 2 2 1 2 2 1 2 2 2 3 3 2 1 3 2 2นะครับ ก็รู้สึกว่าจะเลขต่ำๆเนาะ1 2 1 2 1 2 2เนี่ยอะไรไม่รู้นะครับ1มี1มี2มี2มี2มี1นะผมว่าก็ เนาะมีสูตรนี้เนาะที่เป็นเลขสูงนะครับแต่ไปดูในสูตรที่7นะฮะนี่งวดที่แล้วหลุดใช่ไหมงวดนี้ก็ขอให้มาแล้วกันและแล้วสูตรที่7ก็ มาแล้วคำนวณออกมาแล้วนะครับ ก็ถ้าในตัวเจาะไม่มาก็เน้นในหลัก10หลักหน่วยนะครับเนาะนะเน้นในหลัก10หลักหน่วยหรือหลักร้อยเนี่ยมันก็ ผมว่าก็น่าลุ้นอยู่นะครับซึ่งในงวดที่แล้วเนาะ ก็ไปนะครับในที่ หลักร้อยเนาะหลักร้อยมาในตัวเด่น2ตัวเลยเนาะ6กับ7นะครับ ล่าสุดก็ แต่เท่าที่ดูแบบนี้แล้วเนาะมันก็ หลักร้อยติดหลักร้อยกับหลักหน่วยเนาะ หลักร้อยกับหน่วย ร้อยกับหน่วยร้อยกับหน่วย อันนี้0นี่มา10ตั้งแต่งวดแรกมานะครับงวดที่2มาเนี่ยก็ติดหลักร้อยเนาะเนี่ย เว้นมา1 2 3 3งวดเนาะไม่เข้า3ตัวตรงๆนะลงงวดแรกก็ตั้งแต่1 กุมภานะครับ ก็ล่าสุดอ่ะในสูตรนี้นะฮะหลักร้อย7กับ8หลัก10เป็น0หลักหน่วยเป็น2แล้วก็จะเป็นในที่ใน3นะครับจับคู่ก็จะได้นะครับไปที่ใน7 7 0 2 7 0 3 8 0 2 8 0 3นะครับเนาะอ่ะก็ลองนำไปจับแล้วกันนะครับจะตัด 0302 หรือเปล่านะครับมันจะเหมือนในรอบที่แล้วหรือเปล่านะครับที่นะครับเข้า3ตัวตรงแล้วก็มาหลุดนะครับแล้วก็มาเข้าล่างนะครับตัดตรงท้ายตรงนี้ นะครับ ก็คงเป็น 0330 หรือเปล่าหรือจะเป็น 02 หรือจะเป็น 83 หรือจะเป็นในที่ใน 73นะครับแต่ที่แน่ผมว่าสูตรนี้ก็น่าสนใจก็คือในสูตรเด่นบนนะครับ สูตรเด่นบน2ตัวมา1ตัวรอบที่แล้วให้7เนาะแต่ไปล่างนะครับ สูตรนี้เด่นบนก็เข้ามาหลายงวดแล้วนะครับมาตั้งแต่ลงงวดแรกเนาะ6กับ7มา7มา9 8 9มีงวดนี้นะที่ไปล่างนะครับ2 3มา3 2 3มา3 1 2มา2 3 4มา4หลักร้อย7 8มา8แล้วก็งวดที่แล้วนะฮะก็ไปในที่ ใน1 1 6 1 7เนาะก็ไปทั้งข้างบนข้างล่างนะครับมาดูสูตรนี้นะครับเผื่อจะไป นะครับนำไปตัดสินใจกับในสูตร3ตัวเมื่อกี้ก็ผลในงวดที่แล้วนะครับผลในงวดที่แล้วก็จะเป็นในที่ใน9 8 0 1 1 6 1 7นะฮะ ก็หลักแสนคูณ9หมื่นคูณ9พันคูณ500คูณ5แล้วก็หลักหน่วยล่างดึงลงมาก็คือ7 9 9 8 11 9 8เป็น72 0คูณอะไรได้0 1 5ได้5 1บวก2เป็น8 8 1 1บวก2เป็น3นะครับ ก็มาบวกกับ5แล้วถึงจะเป็น8นะ8บวกกันกับ7เป็น5ก็เด่นบน5กับ6เนาะ ก็จะได้ในที่ใน5นะครับ ลองเพิ่มไปเนาะก็5กับ6นะครับ ก็5กับ6ก็ไปดูนะฮะในสูตรเมื่อกี้มี5กับ6ไหมนะครับ นี่ในสูตรไหนมี5กับ6ก็นำไปจับนะครับมีสูตรนี้นะ สูตรนี้ก็เคยเข้าต่อเนื่องนะครับเนาะ เนี่ยชอบ6ก็6 8 6 7นะครับ หรือ6 1 6 2นะถ้าชอบ5ก็5 2 5 6นะครับก็ลองนำไปจับเลยกันนะฮะคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับอันนี้ก็ถ้าถามผมว่าชอบในสูตรไหนก็ต้องชอบในสูตรที่7นะครับ สูตรที่7เนาะเพราะว่างวดที่แล้วมันหลุดนะครับ ก็ติดหลักร้อยหลักหน่วยไว้แล้วกันนะสำหรับในสูตรนี้วันนี้ติด2 8หรือนะครับ อาจจะจับคู่กันก็ได้เนี่ยนะครับ2 8 2 7 3 8 3 7เนี่ย ก็อย่าลืม0ด้วยนะอาจจะเป็น02หรือ08หรือ07งวดที่แล้วเลขดังนะงวดนี้มันจะออกหรือเปล่า8338นี่ ฝันได้นะครับฝันได้ก่อนหวยออกเนาะไม่ออกนะฮะกลัวจะไปออกหวยอื่นหรือเปล่านะครับเนาะ ฝันคืนวันที่1นะครับวันที่2มาก็ ไม่มานะอาจจะไปออกหวยอื่นหรือเปล่าหรืออาจจะนำมาออกในงวดวันที่16หรือเปล่านะก็ลองนำไปจับแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ